ต้องดันท้ายช่วยนะครับ มันหนักอีเลยพี่น้อง สองตันอยู่เลยบ่เนี่ย สามตัน ออกไว้บ่นะเราพยายามเนาะ เอาเบือนพยายามเบือน มันต้องดันนะครับดันให้ดันเบือน เบือนเบือน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรมือน้องคุณเพิ่นสิออก เตรียมทางออกได้สิไป
คนออกคนติดกุ้ง รถลุงเราสิไปหันเราสิ
เตรียมสตาร์ทแล้ว โอ้วงบักลอยสิบลูกคุณสิออกมาให้บัดเนี่ย นี่คือนวัตกรรมในไร่มัน <laughs> เอาได้ลงได้เตรียมตัวได้ลงได้ <laughs> นภาพหลีกได้รถแห้งเลย <laughs> เอาดัน ดันท้ายช่วยครับรถลูกคุณเนี่ย เอาดัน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  <laughs> เอาเอ้ยรถลูกคุณนะ เอาเบือนเบือน เอาติดแล้วรถลูกคุณอ่ะ นี่ต้องต้องดันท้ายช่วยนะครับ มันหนักอีเลยพี่น้อง สองตันอยู่เลยบ่เนี่ย สามตัน โอ้มันต้องดันท้ายครับดันดันดัน โอ้ยระยะเนี่ยเนาะ เอาดัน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  เออไปแล้วรถคุณไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปตั้งล้อขบวนครับเดี๋ยวสิไป <laughs> มันใช้รถไถเล็กครับ มันใส่รถไถน้อยก็เป็นสิแหละ รถไถอีแตก แต่ได้ไปตั้งขบวนลาญี่ปุ่นครับ
ไปบ้านไปเยี่ยม
นภามแปลงกันที่นภามไปใหญ่คิมุเล่อยู่ใกล้โกตาได้ปลูกไว้ปะ
ไปตา
วุ้น
พูดอ่ะ
เออบรรทยมท่าสีปุ่น
มัน
อ๋อ
ปล่อยแต่ว่า มันขาวเลย เล็บมันเลย
เออ เมื่อกี้รถลุงคูนออกไปแล้วครับมา บัดนี้ยังรถพยายามด้วยบัดนี้
พันไหนพันนี่บ่ น้ำมันก่อน
บ่อีกบ่ลุง
<laughs> กำลังย่ำย่ำซับซับซับย่ำย่ำย่ำซับแล้วก็ย่ำ โอ้มันหนักอยู่เลยครับ กายจะมันได้สามตันพี่น้องเที่ยวละสามตันเก้าตัน แถวหนึ่งจากนี่ไปพูดนะครับประมาณตันหนึ่ง โอ้พูดที่พอสามมือบนบน ไอ้นี่ว่ามันหน่อยๆเด้อลงมาน่ะมันยังคืออยู่ตัวเนี่ย สมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาจะใช้รถหกล้อได้เนาะ ได้รถอัน พวกพญาเลื่อนรถอย่างมานั่นเดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวมันเปลี่ยนแล้วร้านรับซื้อเขาขยับมาอยู่ใกล้เราแล้ว อหย่าง
เกียไป
ล้านน้อยๆ
ไอ้ร้านอยู่อันข้างอบตลือเลยล่ะบุตรใกล้อัน ของอัน เป็นบรรยากาศเก็บกู้มันหน้าฝนครับ ออกไว้บ่น่าเราพยายามเนาะ อีที่สมัยอีที่มันอีที่เก้าสิบห้านี่ว่ามันอาที่ รุ่นรุ่นแรกเติมรุ่นที่คูโบต้าเข้ามาทำตลาดเลย ซับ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 นะครับ พูดให้เกษตรกรดีใจอยู่ อยู่อยู่ชั่วไม่กี่วันนี้นะครับ ที่บอกว่า เพื่อนไปขายมันให้ซาอุดิอาระเบียได้ว่าสั่นเพื่อนระบายสต็อกออก คนก็เลยแซวว่า ซีเมนต์ซอสอเจ้าของร้านหรอวะ <laughs>
ท่านนี่เอาอีสมหน่อยดึงป่ะ ลองดึงป่ะ
ว่ามันสิปิ้นละปุด อันนั้น เดี๋ยวมันสิสตาร์ทแล้ว
เอามาอันเอออันเบิดกัน เดี๋ยว เอานี่ออกแน่น่ะถ้าจังหวะเลี้ยว
เนี่ยไฟฟ้าเอา สมหน่อยไหมไฟฟ้า
บอกคนนี้ จังหวะเลี้ยวมันบ่เป็นมันเลย
เออเออเออ
เดี๋ยวย้ายรถก่อนครับ ทีมงานช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรชุดใหญ่เลยครับมื้อนี้ เอาเบือนพยายามเบือน มันต้องดันนะครับดันให้ดันเบือน เบือนเบือน เบือนเบือน เอาหลุดเบือนเบือน เบือน เอา เบือน เบือนไปแล้วรถ เบิดแล้วครับเหลือแต่รถใหญ่นะครับที่รถไถใหญ่มันไม่ยากแล้วครับ
พูดไปบ่ เพื่อนที่บ่มีหยังคอยสิขึ้นป้องกัน แต่ว่า แรงมากบ่ขึ้นเลย